เสียงเปียโนค่อยๆดังขึ้นแผ่วเบาในห้องดนตรีร้างของโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่ง เล่าขานกันว่าห้องนี้เคยมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะซ้อมเปียโน จนกลายเป็นวิญญาณเฝ้าห้องดนตรีมาจนถึงทุกวันนี้ นักเรียนสาวคนหนึ่งชื่อว่าเมย์หลังจากที่เธอโดดคาบโฮมรูมไปทั้งชั่วโมงอยู่ๆเธอก็เดินกลับมา แล้วก็พูดว่า พอกันทีกับตำนานผีเปียโนบ้าบอ ฉันนี่แหละจะอาสาไปพิสูจน์ความจริงให้เองใครสนใจไปกับฉันบ้าง เพื่อนๆหลายคนที่ชอบเล่นดนตรีก็ยกมือกันเป็นแถว ก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งจะพูดขึ้นว่า ฉันเอาด้วยอีกไม่นานก็จะถึงวันสอบวิชาดนตรีแล้วขืนกลัวผีกันอยู่แบบนี้พวกเราก็ไม่ได้ซ้อมกันพอดี เมื่อตัดสินใจกันได้แล้วเมย์และเพื่อนๆของเธอจำนวนหนึ่งจึงได้บุกไปสำรวจห้องดนตรีร้างหลังเลิกเรียนกัน ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความกล้าหาญที่เกินวัยพวกเธอผลักประตูเข้าไปแล้วเดินเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว เพื่อนคนหนึ่งเดินไปเปิดไฟด้วยความหวาดกลัว เพราะบรรยากาศภายในห้องในตอนแรกนั้นช่างมืดมิดและเงียบสงัด มีเพียงเสียงเปียโนเท่านั้นที่ดังขึ้นโดยไม่มีคนเล่น ใครกำลังเล่นเปียโนอยู่เนี่ยเมย์ถามขึ้นมาด้วยเสียงเบาๆ อาจจะเป็นผีก็ได้นะแก เพื่อนอีกคนตอบกลับพร้อมกับทำท่าทางหวาดกลัว พวกของเมย์ได้เดินเข้าไปใกล้เปียโนอย่างช้าๆและแล้วทั้งหมดก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นเงาของเด็กสาวคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ตรงหน้า เธอค่อยๆหันหน้ามามองแล้วก็ยิ้มให้ แต่เพียงแค่แวบเดียวเท่านั้นเด็กหญิงคนนั้นก็หายไป ไม่นานก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกับเปียโนที่เล่นเองได้เหมือนกับในข่าวลือ ในขณะที่เพื่อนๆกลัวจนตัวสั่นเมย์ได้ตะโกนถามออกไปว่าเธอเป็นใครกันแน่ เด็กหญิงก็หัวเราะแล้วก็พูดว่าอย่ากลัวไปเลยฉันก็แค่เหงา มาเล่นดนตรีด้วยกันเถอะ ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลง ห้องกลับมามืดสนิทอีกครั้ง นักเรียนสาวก็ต่างกรีดลั่นก่อนที่จะรีบวิ่งออกจากห้องกันไปในทันที เหลือไว้เพียงแค่เมย์ที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เธอกลั้นขำจนถึงวินาทีสุดท้าย ก่อนที่จะเรียกให้เด็กสาวคนนั้นออกมารับเงินรางวัล น้องออกมาได้แล้วค่ะเพื่อนพี่หนีกันไปหมดแล้วเพียงเท่านี้ก็จะไม่มีใครกล้ามาเล่นที่นี่แล้ว พี่จะได้ฝึกซ้อมคนเดียวให้เก่งไปเลย เสียงหัวเราะของเด็กหญิงก็ยังคงดังอยู่ เมย์จึงได้เดินหาเด็กหญิงคนนั้น ออกมาได้แล้วน้องพี่ไม่ว่างมาเล่นซ่อนแอบหรอกนะ เด็กหญิงก็ตอบกลับไปว่าหนูก็อยู่ตรงนี้ไง พูดจบเสียงเปียโนก็ดังขึ้นอีกครั้ง เมย์เริ่มขนลุกจึงได้วางเงินค่าจ้างไว้บนโต๊ะแล้วก็เดินออกมา บังเอิญตอนนั้นภารโรงชาราได้เดินมาพอดีทั้งสองจึงได้พูดคุยกัน นักเรียนครับตึกนี้กำลังจะปิดแล้วนะครับช่วยลงจากตึกด้วย เมย์ยิ้มให้ภารโรงชาราแล้วก็บอกว่าทราบแล้วค่ะลุง อ๋อหนูวางค่าจ้างไว้บนโต๊ะนะคะฝากบอกลูกสาวลุงด้วย ลุงภารโรงได้ฟังก็งง ลูกทรงลูกสาวอะไรกันจ้ะหนู ลุงไม่มีลูกสักหน่อย เมย์ได้ฟังก็ตกใจ อ้าวแล้วเด็กคนนั้นเป็นใครกันล่ะคะ สิ้นเสียงคำถามจากเมย์ สีหน้าของลุงภารโรงก็ถอดสี ก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดระเบียงหนีไปในทันที เมย์นั้นได้แต่ยืนนิ่งด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่มือของเด็กสาวคนหนึ่งจะยื่นมือมาจับ แล้วก็เอาเงินยัดคืนกลับไปให้ เสียงหัวเราะดังขึ้นก่อนที่จะพูดว่า ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันเหงา ฉันไม่ได้ต้องการเงินสักหน่อย ฉันต้องการเพื่อนต่างหาก